อุ๊ยน่ากินมาก
อุ้ยน่ากินมาก
อ้าวน่ากินใช่ไหมงั้นจดจำชื่อร้านนี้เอาไว้ให้ดีครับร้านมังกรคู่304บะหมี่ทำเอง
จริง จ้ะ อืม
เฮ้ยมันต้องมีที่มาที่ไปดิ
อืม
ทำไมชื่อถึงเป็นแบบนี้ร้านมังกรคู่304บะหมี่ทำเองร้านน่ะตั้งอยู่ในซอย
ค่ะ
Yellow House หมู่2ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
จ้ะ
ที่นี่นะไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวข้าวก็ได้จะเอาเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบจัดได้หมดรวมไปถึงก๋วยเตี๋ยวลองสั่งแบบนี้ดู
อืม ยังไง
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
ฮะ
เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นรสเด็ดแล้วก็มีเกี๊ยวมังกรทรงเครื่อง
อืม
ที่เรากล่าวมาทั้งหมดนี่คือเมนู signature เซอร์ในจิกจุกจิกจุกจิกจุกจิกของเขาเลยนะจะบอกให้
จ้ะ
อ่ะไม่ได้ก็ผ่านไปนะฮะไม่ต้องไปจุกจุงจุกจิกคุณผู้ชมไปถามเจ้าของร้านคุณพักขมลศรีอ่อนหรือเจ๊น้องเจ้าของร้านบอกว่าเส้นบะหมี่และเกี๊ยวทั้งหมดของร้านทำเองนะทำกันมา20
ผ่านเลย อ่ะผ่านเลยค่ะ
ปีแล้วนี่ยิ้มยิ้มน่ารักยิ้มน่ารัก เขาบอกว่าทางคุณแม่เนี่ยเป็นคนคิดค้นสูตรฮะแล้วล่าสุดทางร้านมีเมนูใหม่พิเศษที่คิดค้นขึ้นมา
ค่ะ
เกี๊ยวทรงเครื่อง
นี่
มีส่วนประกอบของเกี๊ยวกุ้ง
โอ้ยน่ากินมาก
เกี๊ยวหมู บอกเลยว่าน่ากินน่าทานมากๆแล้วมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านคือมันไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนที่ไหน
มันเป็นยังไง
น้ำซุปที่นี่ก็คล่องคอเรียกได้ว่ามันเข้ากันดีทั้งหมดทั้งมวลนี้อ้าวแล้ว
อืม
เจ้าของร้านเขาบอกว่าใจดีใจดีเพราะตลอดข่าวอุตส่าห์มาเล่าข่าวนี้แล้วก็ทำให้ทางร้านเนี่ยโด่งดังใช่ไหม
อืม
งั้นจะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับแฟนๆรายการตลอดข่าวเลยครับ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการตลอดข่าวทุกๆคนนะคะวันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนๆตลอดข่าวโดยเฉพาะเลยค่ะเพียงแค่บอกว่าคุณรู้จักร้านของเราจากรายการตลอดข่าวที่ได้รับชมในวันนี้รับไปเลยค่ะส่วนลด 10% ค่าอาหารและเครื่องดื่มทุกรายการ ย้ำนะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้โห
โอ้
ร้านเปิดแต่9โมงเช้าเลยนะจนถึง 6โมงเย็นนะฮะจันทร์ถึงเสาร์ส่วนวันอาทิตย์เขาหยุดวันหนึ่ง
จ้า จ้า
<laughs> โทรไปสอบถามหมายเลขขึ้นให้แล้วนะครับร้านนี้ฮะร้านมังกรคู่304 บะหมี่ทำเอง
เออ โอ้โหอย่าลืมนะบอกว่าดูมาจากตลอดข่าวของเราก็จะได้โปรโมชั่นดีๆไปนะจ๊ะ